เรามีการจัด KS C-Series นะครับก็เชิญ ซี อี โอ กับ ซี เอฟ โอ ของไทยคมนะครับมาให้ข้อมูลกับนักลงทุนสถาบันนะครับ ก็ต้องจริงๆขอขอบคุณทางตัวไทยคมด้วยเพราะว่าเราเชิญวันศุกร์ได้สล็อตมาวันจันทร์เลยนะครับแล้วก็เซลล์สถาบันเราก็เก่งมากนะครับเอาลูกค้าเข้ามาได้ถึงสามสิบคนแม้ว่าจะแจ้งวันศุกร์แบบหลังตลาดปิดไปแล้วแต่ก็ยังได้ลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับ ภาพรวมนะครับของการประชุมเมื่อวานก็คือระยะสั้นเนี่ยกำไร ของไทยคมอาจจะยังดูไม่ค่อยดีแต่ระยะกลางเนี่ยเราเชื่อว่าผู้บริหารเชื่อว่าตัวผลประกอบการเนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้นนะครับแล้วก็ไปทำจุดสูงสุดอาจจะปี สองพันยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ ราคาหุ้นนะครับถูกขายลงมาบ้างนะครับตอนนี้เรามองว่าถ้าดูในแง่ของ valuation แล้วก็ดู การฟื้นตัวของผลประกอบการเนี่ย น่าจะเป็นจุดเข้าซื้อที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับดังนั้นเราแนะนำให้ลูกค้าเริ่ม เพิ่มพอร์ตนะครับในการลงทุนในไทยคม ไฮไลท์นะครับในการประชุมเนี่ยมีอยู่ สามสี่ เรื่องนะครับ เอ่อเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของเราก็เริ่มจากสั้นไปยาวแล้วกันนะ ผลประกอบการไตรมาสสองเนี่ยอาจจะยังดูไม่ดีมากนักนะครับจากเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆที่มันถูกเลื่อนออกไปแล้วก็เรื่องของค่าเงินบาทที่ยังแข็งตัวอยู่นะครับ มองไปข้างหน้านะครับสามไตรมาสสามจนถึงไตรมาสสี่ปีหน้าเนี่ยไม่ใช่ปีนี้นะปีหน้านะเราจะค่อยๆเห็นการฟื้นตัวนะครับอย่างแบบออร์แกนิกนะครับ จากเรื่องของ ยู โซ เฟสสองที่เอากลับเข้ามาเรื่องของ ยู โซ เฟสสามที่จะประมูลไตรมาสสามแล้วก็รับรู้รายได้ไตรมาสสี่ รวมถึงเรื่องของสัญญากับ เอ็น ที นะซึ่งน่าจะ effective แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ Hughes นะครับในประเทศอินเดีย ครับส่วน inorganic upside นะของบริษัทนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของเงินที่ เอ็น ที ค้างจ่ายอยู่อย่างเงี้ยจะต้องพยายามที่จะ settle ให้ได้เร็วนะครับแล้วก็เราผู้บริหารคาดหวังถึงการเซ็นสัญญาขาย ช่องสัญญาณดาวเทียมกับ ผู้ขายในประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็อินเดียนะครับระหว่างทาง นอกจากนั้นเนี่ยคำถามเยอะๆก็จะเป็นเรื่องของ Starlink นะครับเพราะมีข่าวว่าอยากจะเข้าประเทศไทยผู้บริหารบอกว่าถ้า Starlink จะเข้าประเทศไทยเนี่ย ไทยคมจะเป็น potential partner ที่ดีที่สุดนะครับของ Starlink นะครับ เรื่องของ Eutelsat นะครับเห็นมีข่าวแพร่กระจายเยอะว่า Eutelsat จะเจ๊งนะครับแล้วไทยคมจะมีปัญหานะครับ ผมก็ลองไปหาข้อมูลดูไม่ต้องดูอะไรเยอะผมว่าดูราคาหุ้นไม่ได้บอกอะไรนะครับไปดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นของ
อืม
Eutelsat นะครับ Eutelsat เนี่ยถือหุ้นใหญ่โดยสี่หน่วยงานครับหน่วยงานที่หนึ่งก็คือ
ครับ
บาตินะครับบาติเนี่ยเป็นผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย นะครับถืออยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สองก็เป็นหน่วยงานของรัฐบาลฝรั่งเศสถืออยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สามก็คือ SoftBank นะครับพวกเราคงรู้จักบริษัท SoftBank นะครับถืออยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รัฐบาลอังกฤษถืออยู่อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าไปอ่านดูวัตถุประสงค์ของการใช้ Eutelsat เนี่ยเขาบอกว่าใช้เป็นเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานในการสื่อสารผ่านดาวเทียมสำหรับยุโรปแล้วก็เอาไปขายในต่างประเทศด้วยนะครับมันเป็นเรื่องของความมั่นคง ผมเชื่อว่าในยุโรปเองก็คงไม่อยากใช้ Starlink ซึ่งเป็นของอเมริกาอย่างเดียวคงอยากจะมีคู่แข่งแล้วก็เอาไว้ใช้สำหรับกิจการภายในของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับความเห็นของเรานะครับ ราคาหุ้นไทยคมปรับตัวลดลงมากเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากต้นปีนะครับ แล้วแล้วก็มีการปรับตัวลดลงในอัตราเร่งในช่วงหลังนะครับเนื่องจากความกังวลจากข่าวลือเรื่อง Eutelsat นะครับปัญหาทางราคาหุ้นนะครับมีใครขายหุ้นมีคนมีนักลงทุนขายหุ้นออกมาราคาหุ้นลงเยอะนะมีการถูกปรับลดอันดับ Credit Rating นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Starlink ที่พยายามจะเข้าประเทศไทยแล้วก็อินเดีย ตอนนี้ราคาหุ้นซื้อขายกันอยู่ที่ price per book ที่ ศูนย์จุดแปด เท่านะครับซึ่งประมาณคิดเป็น ลบ หนึ่งจุดสอง เอส ดี นะครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยย้อนหลังนะครับแล้วก็เป็นจุด price book multiple ที่ต่ำที่สุดเป็นอันดับสองหลังจากที่ Gulf เนี่ยเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของไทยคมผมคิดว่า Gulf ไม่น่าจะ happy ที่ราคานี้ เรามองเห็นว่าราคาไทยคมดังกล่าวเนี่ยถูกไปนะครับที่ต่ำกว่า book นะครับแล้วก็เป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะครับ ที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับเราแนะนำให้เริ่มสร้าง position นะครับแน่นอนนะครับ กำไรกว่าจะมาบึ้มๆเนี่ยก็คงปีสองเจ็ดสองแปด สองแปดสองเก้าด้วยซ้ำคนอาจจะถามว่าจะรีบซื้อไปทำไม แต่ถ้าจะรอให้เห็นกำไรก่อนแล้วไปซื้อเนี่ยเราก็คงซื้อที่ราคาแพงเกินไปนะครับงั้นตรงนี้เป็นจุดที่ดีในการ build position สำหรับคนที่มีเงินเย็น แล้วถือได้ยาวนะครับบริษัทที่เป็นลูกของกัฟนะครับ ตัว Catalyst ก็คือ earning เราเชื่อว่าไตรมาสสอง bottom ไตรมาสสาม สี่แล้วก็ปีหน้าน่าจะทยอยฟื้นตัว เราเชื่อว่าจะได้เห็น pre-sales นะครับเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ถ้าโชคดีนะครับถูกหวยนะครับได้เป็นพันธมิตรกับ Starlink เนี่ยผมว่าหุ้นก็ระเบิดเลยนะครับระเบิดขึ้นนะไม่ใช่ระเบิดลงอย่างแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายของกสิกรไทยเราอยู่ที่ สิบหกจุดห้า บาท สิบหกจุดห้าแปด บาทครับผม
ครับพี่พิสุทธิ์ครับผมจำได้ปีสองปีที่ผ่านมาพี่พิสุทธิ์เคยให้ tactical trade เอ่อให้ให้มุมมองของการเทรดหุ้นตัวนี้นะครับว่าโอเคมองสองมุมนะมุมหนึ่งคือใครที่ถือยาวข้าม cycle สามสี่ ปีนี้ได้กำไรจะเติบโตค่อนข้างมีนัยยะแต่อีกมุมหนึ่งคือมันก็จะมีข่าวระหว่างปีนะครับเช่นปีหนึ่งข่าวหนึ่งสองข่าวแล้วตัวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาข่าวร้ายๆออกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยราคาจุดนี้ต้องเริ่มซื้อนะครับแล้วก็เล่นเล่นไปปุ๊บสามเดือนหกเดือนมีข่าวดีปุ๊บ take ไปก่อนรอบหนึ่งพี่สุดมองว่าช็อตเนี้ยก็จะเป็นการเปิดโอกาสอีกครั้งหนึ่งผมเข้าใจแบบนี้ถูกไหม
อ่ะต้องบอกงี้เราอ่ะคาดการณ์ผิดนะตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าที่
อืม
book value ของบริษัทเนี่ยน่าจะปลอดภัยนะซึ่ง book value ของบริษัทอยู่ประมาณ
อืม
สิบ บาท นิดๆถึง สิบเอ็ด บาทนะ อ่าแต่ปรากฏว่าพอหลังจากมีข่าวเรื่องลูกค้าจะเจ๊งเนี่ย
ครับ
เอ่อ ก็เข้าใจได้นะว่าถ้าอย่างนี้ถ้ามันเจ๊งจริงเนี่ย เอ่อ book value ก็คงเอาไม่อยู่ นะครับแต่อย่างที่บอกเราก็ไปเช็คมาแล้วว่า
อืม
Eutelsat เนี่ยไม่ได้บอกไม่ไม่ผมไม่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าบริษัทจะไม่เจ๊งนะเพราะเราไม่ได้มีความรู้ นะครับเราก็ใช้วิธีการหาข้อมูลต่างๆตามเว็บไซต์
อืมอืมอืมเข้าใจครับ
ตาม โซเชียลมีเดียต่างๆแต่ว่าเท่าที่ดูในแง่ของ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งบริษัทแล้วก็สิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย แน่นอนช่วงนี้มันมีปัญหาเรื่องของ หนี้สินเยอะเพราะว่าเขาเพิ่งรวมธุรกิจมาจาก OneWeb นะครับซึ่ง OneWeb เนี่ยทำให้ทาง SoftBank กับรัฐบาลอังกฤษเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใน Eutelsat ด้วยเขาถือหุ้น OneWeb ก่อนหน้านั้น แล้วก็ OneWeb เองจะต้องลงทุนเยอะเพื่อจะสร้างดาวเทียมแข่งกับ Starlink มันก็เลยทำให้มีความกังวลถูกปรับลด credit rating โน่นนี่นั่นแต่เราเชื่อว่าธุรกิจดาวเทียมเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจที่ยังจำเป็นนะครับในการใช้งานอยู่นะครับแล้วก็การที่บริษัทที่ Eutelsat เขาเป็นดาวเทียมค้างฟ้านะแล้วเขามาทำดาวเทียมวงโคจรต่ำนะครับเอ่อถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้แต่ด้วยด้วยการที่มีรัฐบาลทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสแล้วก็ อี ยู back อยู่เนี่ยผมว่าเขาก็พอที่จะต้องมีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองเพื่อจะสู้กับทางอเมริกาสู้กับทางจีนสู้กับทางรัสเซีย นะครับในในแง่ของการโครงสร้างพื้นฐานในการสื่อสารนะ ดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าด้วยวัตถุประสงค์ดังกล่าวเนี่ย ตัว Eutelsat เนี่ย ราคาหุ้นอาจจะไม่ดีเพราะยังอยู่ในช่วง capex cycle แต่ไม่ได้หมายความว่าราคาหุ้นไม่ดีมันจะเจ๊งนะผมว่ามันคนละเรื่องกันนะดังนั้น
อืม
ราคาหุ้นที่ลงเพราะว่าความกังวล ผมว่า overpay แล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนมากนักนะ
โอเคครับพี่พิสุทธิ์ครับงั้นผมขอคำถามถัดมาครับลงมาที่ fundamental ระยะสั้นๆนิดนึงครับ เอ่อเข้าใจว่าตัวนี้พอเวลากำไรมันบางมากครับหลักสิบล้านเนี่ยแน่นอนปัจจัยเรื่องค่าเงินมันจะกดดัน
อืม
fundamental ความหมายคือ core valuation ด้วยนะครับและค่าเงินก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันผันผวนสูงมากด้วยครับโดยเฉพาะหนึ่งมาสองและสองไปสามเนี่ยนะครับท่ามกลางสถานการณ์ที่ต่างประเทศเป็นแบบนี้ด้วยบ้านเราเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ยนะครับสมมติเราไม่นับเรื่องค่าเงินนะพี่ไม่นับเรื่องเรื่องเรื่องบาทแข็งแบบนี้นะครับผมถามนิดนึงคือถ้าเป็น fundamental ของมันจริงๆแล้วเนี่ย earning ไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ย Q on Q เนี่ยฟื้นไหมพี่
เอ่อไตรมาสสองอาจจะ ถ้าจริงๆนะน่าจะแตหรืออาจจะลงนิดหน่อยไม่ใช่ไตรมาสหนึ่ง แต่ไตรมาสสามสี่เนี่ยฟื้นแน่นอนนะครับเหตุผลที่เป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะว่า เอ่อตัว ยู โซ Project Phase สองเนี่ย ที่กับกสทชเนี่ยเขาเซ็นสัญญาใหม่ แต่เนี่ยเขาเพิ่งเซ็นสัญญาแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมเงินเหมือนกับส่งมอบงานนะแล้วเงินถึงจะเข้าดังนั้นเงินมันจะไม่เข้าไตรมาสสองแต่จะไปเข้าไตรมาสสามซึ่งอันนี้จะเป็น รายได้ส่วนเพิ่มนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยไอตัวสัญญาการบริหารจัดการดาวเทียม ที่เป็นอยู่ภายใต้สัมปทานซึ่งถูกโอนไปที่ เอ็น ที เนี่ยไทยคมสี่ไทยคมหกเนี่ยก็คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่ในเรื่องเรื่องของเอกสารนะครับเงินก็น่าจะเข้า เอ่อ ไตรมาสสองนิดหน่อยแล้วไปไตรมาสสามเต็มเต็มนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยถ้าดูแค่นี้ บนอย่างอื่นคงที่นะ รายได้ไตรมาสสามน่าจะสูงกว่าไตรมาสสองนั่นหมายความว่ากำไรไตรมาสสามก็จะสูงกว่าไตรมาสสองด้วยเช่นกันนะส่วนไตรมาสสี่นะครับก็ต้องมาดูว่าไตรมาสสามมันมีโปรเจกต์อะไรนะครับไตรมาสสามก็จะมีโปรเจกต์ ยู โซ เฟสสาม ของกสทช.ซึ่งไซส์ใหญ่เหมือนกันรอบนี้ไทยคม เอ่อมองมองแบบ เชิงรุกนะครับเข้าวางในการเข้าไปเบียดนะครับเป็นทั้ง เอส ไอ ด้วยเป็นทั้ง Service Provider ด้วยนะครับก็เม็ดเงินก็จะใหญ่ขึ้นนะครับถ้าได้ยังไม่รู้จะได้เท่าไหร่แต่ถ้าได้ก็คงได้ใหญ่ขึ้นกว่าตอนเฟสสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญญาที่ไตรมาสสี่รวมถึงปีหน้าเนี่ยเราเห็นรายได้ในการที่ทยอยเติบโตขึ้นนะครับเพื่อจะมาชดเชยกับรายได้ของดาวเทียมดวงเก่าที่กำลังจะหมดอายุลงนะครับแล้วปีหน้าก็จะมีไทยคมเก้า นะซึ่งตอนนี้น่าจะน่าจะเตรียมยิงแล้วนะครับช่วงปลายปีนะครับแล้วก็เริ่มให้บริการในช่วงต้นปีสองพันยี่สิบหกอันนี้ก็จะช่วยเติมรายได้อีกเพราะว่าไทยคมเก้าเนี่ยเท่าที่ทราบมาเนี่ย ก็เริ่มขายไปได้เยอะแล้วก็จะมีเรื่องของการเอาลูกค้าจากไทยคมสี่มาไว้ที่ไทยคมเก้าด้วยนะครับดังนั้นมันก็จะทำให้ด้วย ตัวเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นนะครับแล้วก็อายุของดาวเทียมที่มันยาวขึ้นก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ secure ลูกค้าได้ดีขึ้นครับผม
โอเคนะครับนั่นก็คือภาพของตัวไทยคมนะครับวันนี้ขอบคุณนะพี่พิสุทธิ์มากครับ